สวัสดีครับ คุณเคยมีเพื่อนบ้านไหมครับ เพื่อนบ้านที่เป็นแบบมนุษย์ลุงมนุษย์ป้าอะไรอย่างเงี้ยครับ ที่จะแบบชอบยุ่งเรื่องของเราเสียเหลือเกินนะครับ เราจะทำอะไรก็อยากรู้อยากเห็นไปหมดนะครับ หรือบางทีก็จะชอบมาเปรียบเทียบว่าเออลูกของฉันดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ทำแบบลูกของฉันสิแล้วมันจะดีนะอะไรอย่างนี้นะครับ วันนี้นะครับทาง PTShow นะครับขอเสนอนะครับสติกเกอร์คอนเซปต์คุณป้าข้างบ้านที่แสนดีนะครับ ท่านจะได้พบกับสติกเกอร์ลวดลายกวนๆนะครับของคุณป้าข้างบ้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมการสอดรู้สอดเห็น การเปรียบเทียบลูกตนเองกับลูกชาวบ้าน หรือวีรกรรมแปลกๆต่างๆของคุณป้านะครับ คุณจะได้พบในสติกเกอร์ลายชุดนี้นะครับ หากสนใจสติกเกอร์ลายชุดนี้นะครับ สามารถสั่งซื้อได้นะครับที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ ฝากอุดหนุนสินค้าและผลงานของช่อง PTShow กันด้วยนะครับ